สวัสดีค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่นี่คือเคลใบหงิกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคลสีม่วง เคลไดโนเคลอะไรนะคะ ก็มีประโยชน์เช่นกันนะ สรรพคุณเหมือนกัน มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ วันนี้เล็กจะมาถอน อันนี้คือหว่านลงติดน่าจะแบบ 90% นะคะ อ่ะ จริงๆ จริงๆ สีจริงอ่ะ มันจะสวยเขียวมากเลยนะคะ นี่คือจะมืดแล้ว เล็กก็เลยต้องเปิดแฟลช รีบมากเลยแต่ละวัน ถอนมาเลยนะคะ ให้มีรากแบบเนี้ย แล้วเล็กจะเอาไปปลูกลงแปลงค่ะ ปลูกก็ปลูกตอนเย็นนะทุกคน แล้วก็รดน้ำฉ่ำๆนะคะ ถอนไปเลยเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ จะเอาไปแยก อ่ะ จริงๆต้องเอาต้นเล็กๆแหละ เนี่ย ประมาณ 10 กว่าต้นนะคะ จะไปแยกให้มันห่างๆ มันจะสวยเหมือนคะน้าเห็นไหม คะน้าเห็นดอกคะน้าไหมคะ นั่นแหละ เล็กตั้งใจเก็บดอกไว้ดู เพราะว่าเก็บกินไปเยอะแล้ว เก็บกินเก็บทานไปเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหม ดินที่เล็กใช้เห็นไหมคะ มันจะมีแกลบและปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ควายทุกคน ปุ๋ยขี้ควาย ซื้อเพื่อนมา มาดูตรงนี้ นี่คือกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีเดี๋ยวเล็กจะเก็บดอกให้ดูนะ แล้วจะบอกว่าเก็บดอกแล้ว อย่าถอนทิ้งนะคะ มันจะขึ้นดอกกะหล่ำแบบเป็นกิ่งดอกเล็กๆนะ โคตรอร่อยเลย คุณยายบอกอร่อยกว่าที่เป็นไอ้นั่นอีกนะ เป็นหัวอีก เนี่ย จำไว้นะคะ ต้นผอมๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเล็กจะเอามา เนี่ย อันนี้มันเป็นแปลงผักเก่า แปลงผักกาดนะคะ ก็ขุดลงไปเลย ดินร่วนซุยมากทุกคนดู ร่วนซุยสุดๆ เล็กก็ขุดลงไปเลยแล้วเล็กจะขยายเอาเคลมาใส่นะคะ คือจะกินทุกวันเลย จะกินทุกวันเลย แต่ใครที่มีความรู้นะคะ เขาบอกว่า มีบางช่องเขาบอกเคลอย่ากินดิบ มันมีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ต้องทำสุกก่อน คือใครทราบก็บอกหน่อยนะคะ ว่ากินดิบได้ไหม เพราะส่วนมากเล็กจะเก็บใบเคลไปปั่นนะทุกคน ปั่นใส่สับปะรดบ้าง ใส่นมเปรี้ยวบ้าง ใส่ล่าสุดใส่แตงโม <laughs> เพราะว่าไอ้เคลเนี่ยมันจะรสชาติแบบ มันจะไม่ใช่ว่าจะอร่อยอะทุกคนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเล็กจะถ่ายให้ดูแค่นี้แหละ เสร็จแล้วเล็กถึงจะมาถ่ายให้ดูตอนที่ปลูกเสร็จนะคะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ ว่าแบบดูแลบำรุงยังไงนะคะ ปลูกไปพร้อมกันนะ รีบซื้อมาหว่านเลยค่ะ มันอยู่ได้ปี 2 ปีแล้วนะทุกคน แต่ว่าถ้าตรงนี้ พฤษภาเล็กต้องได้รื้อ นะคะ เห็นไหมแปลงผักเล็ก อันนี้เป็น butterhead ค่ะ butterhead เนี่ยเริ่มที่จะเป็นกุหลาบแล้ว อันนี้ยังไม่รดน้ำนะทุกคน คือต้องได้รื้อหมดช่วงพฤษภาเล็กปลูกในแปลงนา คือดินมันดีมากเลย ทางนู้นเป็น red oak นะคะ อยู่ด้านล่างอ่ะสีแดงๆ อันนั้นคือ เลยไปคือดาวเรือง สวยมากดาวเรืองนั่นเล็กจะเก็บทำชา เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ นะ บูชาพระด้วยแล้วก็ทำชาด้วยนะคะ ตากแห้งอบทำชา อ่ะมาดูตรงนี้ เดี๋ยวอันเนี้ยจะทิ้งไว้ก่อนเพราะมันมีไฟอยู่ จะ ไปตัดกล้วยก่อน <laughs> ตัดกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวพาไปดู ป่ะ เดินขึ้นคูสระไปเป็นเพื่อนเล็ก หาเพื่อนนะคะ ถ้าเกิดมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มือไม่นิ่งอ่ะ มันสะเทือนอ่ะ เล็กไม่แน่ใจโทรศัพท์ตัวนี้มันมีกันสั่นไหม นะคะ อ่ะ นี่ กำลังเปิดสปริงเกอร์อยู่ ทุกคนดูมะม่วงเล็ก ต้นนี้ไม่เคยออกดอก ตอนนี้ออกดอกแล้ว เนี่ยค่ะ ออกดอกแล้วได้กินแน่นอนกำลังเปิดสปริงเกอร์อยู่ อันนี้เป็นอ้อยแดงค่ะ อ้อยแดงด้านล่างมันจะเป็นหญ้านิดนึงนะ เนี่ยอ้อยแดง แล้ว ตรงนี้เป็นกล้วย เดินมา เฮ้ยดูกล้วย ข้างบนโดนกินแล้ว มันเหลือง โดนแท้แล้วค่ะ ไม่ได้มาดูแค่แบบ วันสองวันเอง แอบเหลืองแล้ว แล้วมีแบบ นกมากินละ ที่นี่อีกาจะเยอะมาก สารพัดนกเลย จับผิดมุม โอเค เดี๋ยวเล็กจะตัดกล้วยนะทุกคน เครือใหญ่มาก ตัวนี้เป็นกล้วยใจส้มนะคะ ใจส้มใจชมพูอะเล็กได้สูตรอบกล้วยใหม่ อ่ะ ตรงนี้เป็นอะไรนะ สะเดาเห็นไหม มันมีลูกมีดอก บางทีเราก็ไม่ได้มาเก็บ เนี่ยค่ะ ดอกมันบานแล้วมันก็จะกลายเป็นลูก เนี่ยเต็มเลย ที่จริงต้องเอาไม้มาสอยเอาอะ มีมดแดง นาเล็กมีสัตว์แบบเยอะมาก เนี่ย เดี๋ยว เอ้ย พูดนิดนึง มดแดงเริ่มกวนแล้วค่ะ มันหวง เนี่ย เวลาจะตัดกล้วยตัดด้านนี้นะทุกคน ตัดด้านที่เครือกล้วยอยู่นะคะ มันจะค่อยๆล้มอย่าไปตัดฝั่งตรงข้าม กับเครือกล้วยนะ เดี๋ยวเล็กจะตัด หยุดวิดีโอก่อน มดแดงมันร้าย มีดดวงนี้ไม่คมเลย ไม่ได้ฝน ไม่ได้ฝนนานแล้ว ดู เดี๋ยวเล็กให้ดู อุ๊ย โดนกินไปแล้วค่ะ สวยมากๆเลย เครือใหญ่หวีใหญ่ด้วย ได้กินกล้วยอบแล้ว จริงๆมีแบบ ลูกค้าแบบประจำสั่ง ไว้นะคะ กล้วยเนี่ย คือบอกตรงๆว่า ไม่ต้องไปเดินขาย จองในไลน์เลย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ <coughs> ยิ่งน้ำม่อมนะ เอาทีละ4หวี เอาไปอบนะคะ เวลามันมีสี นี่ สีเหลือง เหลืองเหลืองเขียวๆอย่างนี้ทุกคนเอาไปอบ จะเหมือนกล้วยปิ้งเลยแบบอร่อยมาก สุดๆเลย โอเคเล็กถ่ายดูแค่นี้นะคะ แบบคือมันเริ่มมืดแล้วทุกคน สีทองทองคือทุ่ง <laughs> คือข้าวทุ่งนา บรรยากาศดีมาก โอเค เดี๋ยวเล็กตัดกล้วยก่อนนะ แล้วแบบคือมันใหญ่อะเราจะแบกไปยังไง แล้วอีกอย่างวันนี้ <laughs> เล็กใส่เสื้อขาว ใส่เสื้อขาวมาทีไรกล้วยสุกทุกที โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ ทุกคนสวัสดีจ้า